มาดูความแซ่บๆกันอีกหนึ่งสาวค่ะกับมินพีชญาครั้งนี้พัทยาร้อนซ่าถึงแม้ฝนฟ้าจะคะนองกระจายนะคะแต่ว่า
อืม
ก็แซ่บแสบตาไปเลยเพราะว่ามินพีชญาเนี่ยนุ่งบิกินี่ตัวนี้นั่นเองนะคะสำหรับมินพีชญานะก็โสดเนาะสักพักหนึ่งแล้วนะคะรู้สึกชีวิต happy ดีนี่ชุดนี้จัดเต็มไปเลยนะคะสีนูดเป็นแบบโครเชต์นะน่าจะเป็นแบบ
โอ้
crochet knitting แบบไหมพรมไหมพรมอะนะคะ
อืม
โชว์หุ่นสับหุ่นแซบนะคะสีนูดเข้ากับผิวของเธอซะเหลือเกินน้ำทะเลเนี่ยมองไม่เห็นไปเลยค่ะถือว่าบางตาไปเลยนะคะเมื่อเจอชุดบิกินี่ชุดนี้เป็นชุดว่ายน้ำถักค่ะดีไซน์เก๋ๆนะคะอวดหุ่นปังความขาวเนียนของผิวนั้นนะคะยิ่งกว่าเม็ดทรายยืนอยู่ริมทะเลพัทยาค่ะเจอชุดนี้เข้าไปนะคะแต่ว่าแคปชั่นของมีนเนี่ยปังไม่แผ่วเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมแคปชั่นบอกว่าวันหยุดต้องไปทะเลแล้วถ้าถูกเทต้องไปไหน หลายๆคนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์กันว่าแหม ลืมแคปชั่นไปเลยอ่ะยังไงก็ดูแต่มีนอย่างเดียวเลยอ่ะนะคะ
อื
มิกทองระยาก็เลยแอบไม่อดไม่ได้มาแซวนิดนึงนี่คอมเมนต์ต่างๆมิกก็มิกทองระยาบอกว่าเกินไปมากครับ
ม โอ้หุ่นดีนะหุ่นดี
นี่ เป็นไง นี่ไง สวยมากสับมากเนี่ยพรุ่งนี้ไปเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายๆคนก็มาแซวนะคะแหมวันหยุดต้องไปทะเลแต่ถ้าถูกเทต้องไปไหนอืม
เออ อืมแคปชั่นเลิศนะ
เออนะได้นะเดี๋ยวแอบยืมนะ
เออแคปชั่นนางได้นะ
เออ หนุ่มๆก็เป็นการแบบ เช็คเช็คเรตติ้งหน่อย
เออ
เออทวนชื่อหน่อยว่าใครจะมาขานชื่อกับเรานะคะนี่หาคนกดไลค์นะคะแปดเก้าหมื่นกันไปเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับรูปนี้ของเซตนี้ของมินพีชญาค่ะสวยแซ่บไม่แผ่วละแม่นะ
โอ้โห ทะเลลุกเป็นไฟ
เออนี่ไงนี่ไง
เออ
โอ้ยมุมข้างก็ได้มุมหน้าก็ดี
จริงนะพอพอพอคนมันโสดแล้วมันสวยขึ้นเนาะ
มันเหมือนอาจจะได้ทำอะไรตามใจตัวเองอะ
เนาะ
บางทีเราอาจจะต้องถามอะเป็นไหมล่ะ
เออ เออ
เป็นหรือเปล่า
เออ
ว่า ลงรูปนี้ได้ไหม
เออ
ทั้งทั้งที่อยากลงแหละ
เออ
ลงรูปนี้ได้ไหมแต่พอเขาบอกว่าไม่ได้ปุ๊บแบบมันก็
เราก็ไม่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 กล้าลงอะเนาะแต่พอ่เป็นโสดปุ๊บมัน
นะ ใช
มันทำได้หมดเลยอะ
เก้าสุภัสยาสุภัสลา
เออ
ล่าสุดก็แบบชุดว่ายน้ำสวยงามโป๊ะปังปกตินะไม่ค่อยเห็น
เออ
แพรวาอย่างเงี้ย
อืม
ออกมาแล้วแบบพอโสดแล้วแบบแต่ละคนเนี่ยเสียค่ะพอเป็นตัวเองแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูสดใสเขาดู happy อะไรอย่างเงี้ย นะคะ
อ่ะ